กอดลิชี่ยิ่งรบยิ่งหวานเผยคลิปน่ารักที่ทำเอาคนโสดต,ตายเรียบเลยไม่เคยแผลวอีกคู่แล้วจริงๆสำหรับคู่ของนักแสดงสาวริชี่ออรเดสดีคาบาเลสกับกอดอิธิพาขานิตเพราะหลังจากที่ทั้งคู่เปิดตัวว่าคบหาดูใจกันอย่างจริงจังแล้วก็มาจะมีโมเมนต์หวานๆออกมาเสร์ฟให้แฟนๆได้ฟินอยู่เสมอล่าสุด เลดีก็ได้เผยคลิปสั้นๆของคู่เธอขณะไปออกกําลังกายที่สวนสาธารณะด้วยกันและในเวลาเพียงไม่กี่นาทีของคลิปนี้กลับกลายเป็นโมเมนต์ที่น่ารักดูแล้วยังเผอยิ้มตามกันเป็นแถวงานนี้นอกจากแฟนๆจะเข้ามากระหน่ำไล์กันยกใหญ่แล้วหลายคนยังพูดเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่าคลิปนี้ของกอริชีทำคนโสดที่ไม่มีคู่ตายเรียเพราะสำหรับความหวานไม่ไหวแล้วจ้าขอขอบคุณภาพริชิี่ออรเนตกอร์ธิพาร์ภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุกคอมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดกระดิ่งกันด้วยนะะค